เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction The Skibidi เอ้ยคลิป Reaction Skibidi Toilet นะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ใน The Skibidi Saga สิบสี่ Part ทู Redemption จากช่อง MaxCD นะครับผมเริ่มมึนๆบ้างแล้วเริ่มพูดมึนๆแล้วนะครับผมอ่ะทวนความเดิมกันหน่อยความเดิมจากภาคที่แล้วนะครับผมก็สองเดือนแล้วเนาะก็คือ Titan Speakerman กำลังจะกลับมานะครับผมตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า part นี้พี่รองของเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับโอ้ยเปิดมาที่ฝ่าย Astro Toilet ครับกำลังบุกโจมตีฐานของฝ่ายน่าจะฝ่าย Speaker หรือเปล่าหรือว่าฝ่ายอะไรผมจำไม่ได้แล้วสองเดือนแล้วอ่านี่ Titan Speakerman โผล่มาแล้วครับผมแต่ทำไมรู้สึกว่าพี่แกไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเลยปังอุ้ยอุ้ยแต่อันนี้ต่างจากเดิมครับยิงลูกกระสุนไปทีเดียวโอ้โหอ๋อใช้มือยิงครับผมแปลกๆกันเนี่ยยิงสี่ลูกพี่แกรับได้ครับป้าบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่เป็นไรเลยว่ะเอาเลยโหมดเลเซอร์อุ้ยเอาว่ะพี่ใช้สองมือเลยดิอ่ะถอดมือ what ถอดมือได้ด้วยโอ้ยิงมาตายเลย what the hell พี่แกก็โหดเกินบางทีถอดมือได้ใส่มือได้อ๋อนี่ลำโพงมาแล้วครับผมโอ้ยไปหมดเลยบอกเลยนะเละครับมันมุดาโลดไปเมื่อเมื่อเอาแขนกูไปเล่นด้วยเอาเลเซอร์เลยเออนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยง่ายๆนะใช้ Titan Speakerman รุ่นนี้ครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้อู้ What the hell เสกดาบได้ด้วยโกงเกินบางทีโอ้ยครึ่งซีกเลยครับเออ เอ้ย โอ้ย มันไม่เป็นไรเลยวะ พี่รองระวังด้วยล่ะ พี่รองก็มีโล่อีกครับ อุ้ย ของเยอะว่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้ เอาละ แกนกลางต้องใช้งานแล้วนะครับผม อีเป้า ลูกดราก้อนบอล ฮะ อะไรวะโน่ เฮ้ย เอาไปแดง โอ้ย โอ้ย เอาไปเดี๋ยว โคตรเท่นะ เท่จัด บอกเลย เอาละครับ หนีหมดเลย
Thank you.
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผม ครับ เฮ้ย <laughs> ผมหมดเกมเลยแถวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราสรุปให้ตอนต้นเลยแล้วกันนะครับ เปิดฉากแรกมานะครับผม ฝ่าย Astro Toilet นะครับผม ทำการโจมตีนะครับผม ใส่ เอ่อ ฝ่ายฐานทัพของฝ่าย Speakerman นะครับ ที่กำลังมีโล่อยู่เนาะ ซึ่งหลังจากนั้นพี่ พี่รองก็เดินทางมาถึงนะครับผม ด้วยการพุ่งใส่นะครับ จากนั้นทำการยิงเลเซอร์ออกจากมือนะครับผม ก็โหดอยู่นะ ก็ทำให้ Astro ตายได้นะครับ ง่ายๆครับ รุ่นนี้คือพี่ พี่รองของเราสามารถยิงเลเซอร์ออก เออ ยิงก้อนพลังงานนั่นแหละครับผม ออกได้ทั้งมือทั้งตีนนะครับผม อ๋อ โทษโทษ ทั้งมือทั้งเท้านะครับผม นี่ คือเก่งอะ ง่ายๆ นะครับผม ก็ยิงเข้าไปเลยเนาะ อย่างในนี้ก็ปะทะนะครับ ผมก็ ก็ชิวอะ แล้วก็มีพลังพิเศษอีกพลังหนึ่งครับผม นั่นก็คือพลังแห่งการถอดแขนนะครับ ซึ่งพลังนี้ก็สามารถถอดแขนใส่แขนได้นะครับ ซึ่งเป็นพลังที่โกงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนพลังนี้นะ พลังนี้เป็นพลังที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ เป็นคลื่น Sonic Wave นั่นเองนะครับ แต่น่าจะรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ก็ยิงไว้เรื่อยๆจริงๆนั่นแหละ อืม เห็นไหม ยิงออกจากขาได้นะครับ แล้วก็พลังต่อมาครับ เป็นพลังในการเสกดาบนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าดาบนี่เท่อยู่นะ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย <laughs> มันแค่เหมือนเลเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ย เออ แต่ก็ทำดีแล้ว นะครับ ฟันชาบเข้าไปนะครับผม ขาดครึ่งกันเลยทีเดียวเนาะ หลังจากนั้นครับ พี่แกก็โดนตัวตัวหนึ่งนะ สู้นะครับ ซึ่งพี่แกก็สามารถกางโล่ได้นะครับผม เพราะว่ามีโล่ด้วยเนาะ คือเยอะจริงๆ และพลังสุดท้ายที่เราได้เห็นนั่นก็คือพลังของแกนกลางนะครับ ในการเสกลูกดราก้อนบอลออกมานะครับผม ก็ยิงเข้าใส่แอสโตรทอยเลตเลยนะครับ ก็หัวขาดไปเลยนะครับ ยานก็ระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นพี่แกก็โชว์เท่ครับผม เท่ระเบิดนะครับ จากนั้นฝ่ายเอสโตรทอยเลตก็หนีกันไปหมดเลยครับผม แล้วพี่แกก็บอกว่าขอบคุณครับ แล้วก็จบนะครับผม ถือว่าเท่มากสำหรับพี่รอง ตอนนี้ไม่รองแล้ว เป็นพี่โหดแล้วแหละ <laughs> โหดจัดแต่ตอนเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูฉากนี้ โอ้โห เนี่ย คือเป็นอย่างนี้เลยครับผม นั่นแหละครับผม โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม